อืมเหมือนเสียงผีเลยใครปิดประตูอะ เฮ้ยเอวินเรามาที่เดิมอ่ะ
มาแล้วเพื่อน มา
ใช่เราวนมาที่เดิมกัด
วินคือเสียงคุณแบบโอ้เสียงแบบว่า
จุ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 มึงได้ยินก็เงียบไว้
ห้องเดิมน่ะ ตามมาตามมา
มัน
เพื่อนขึ้นบันไดดิขึ้นบันไดดิ
ตอนแรกก็ไม่
เนี่ย
มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยผีมาผีมานะผีมา
เออเออรู้อยู่
ตามมาไหมตามมาไหม
ตามอยู่ตามอยู่สี่คนเลยเนี่ยเอ้าไอ้นัทไปไหนอ่ะ
ตามมาอยู่ตามอยู่
นัดไปแล้ว
น้ำนอนแล้ว
ทำไมอ่ะนัทออกไหน
มันง่วงนอน
กูจะ
ผีมาผีมาผีมา
ล้างท้ายทำไมกูไม่อยากจะล้าง
ดูคนนำหน้าไหม
<laughs> คนนำหน้าไม่อย่างไกลเลยอ่ะ
ฮะเห็นคนนำหน้าไหม เอ้าเฮ้ยใจเย็นดี
<laughs>
ไอ้ตั้นกูกลัว
ไอ้โธ่ไม่ดีไม่ดี
ไหนอ่ะ
ห้องนี้นะ
เออเออเออ
เออเออ ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ห้องนี้ห้องนี้
<laughs>
ห้อง
เฮ้ย
เฮ้ยผีมาผีมา
เฮ้ยผีมาผีมา
ผี
ผีมาผีมา
ผีมา ผีมาผีมาผีมา
หลังมึงเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผีมาผีมา ผีมาผีมาผีมา
เดินถอยหลังเดินถอยหลัง
ผีมาผีมา
หันหน้าไปแล้วเดินถอยหลัง
เฮ้ยผีมาผีมา
ไม่ต้องกลัวหันหน้ามาแล้วเดินถอยหลังอย่าเดินหันหลัง
เฮ้ยกูไม่เล่นแล้ว
ผี
มึงไป
ไอเอิร์ธเรียบร้อยเอิร์ธตาย
เออ ร้อย มึงอยู่ไหนกันอ่ะอ๋ออยู่นี่เอา
เดินเดินหันหลังมาเดินหันหลัง
ไม่ยังไม่สุดทางอีกเหรอวะโคตรไกล
มามาหันหน้าเลยหันหน้ามาตามมา
วินผีมันอยู่หน้ามึงอ่ะ
ไม่มี
ตามมาตามมาตามมาสองคนอ่ะตามมาตามมา สายนั้นอ่ะ
อยู่ไหนมองไม่เห็น
วินตามมาวินวินอยู่นี่วินวิน
วิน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 
อยู่ไหน
เฮ้ยผีผีมัน
นี่ผีอยู่กับกูผีอยู่กับกู
วินตามมาวินวินตามมา
วินวิน
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ตามมาอยู่นี่ <laughs> ออกไปไกลเลยทีนี้
เห็นชื่อ
อยู่นี่ตามมา
ก็เห็นชื่อไอ้กัสอ่ะ
ตามมาตามมา
ไอ้ตั้นมาทางนี้
ไอ้วินตามมาวิน ไอ้กัดอยู่ไหน
เอาวินกูเด้ง
อ๋อเรียบร้อย
เอา
วินตามมา
เข้าห้องไหน เลยวะเนี่ยเกมเนี่ย
โอ้ยอย่าด่าเพื่อนเลย เฮ้ยกัด
เฮ้ยแชร์หน้าจอมาดิกูอยากเห็นพวกมึงเล่นน่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ สนามบาส
ห้องยิมห้องยิม
สนามบาสสนามบาสบ้าสนาม
ชุดบาสไหม
มันจะไปเจอล้ออะไรล้อรถ
วินแชร์หน้าจอมาดิตั้นก็ได้
ไม่ไม่เล่นอยู่ใจเย็น
ไอ้ตันรอด้วยตันตัน
ตามมาดิ
<laughs>
ไอ้ตันหยุดก่อน
อ่ะหยุดแล้วหยุดแล้วตามมาตามมา
กูกลับมารับ เข้าใจเลยตัน ไปดิ
ทางนี้นะ
เดี๋ยวกูเข้าไปเช็คให้
ตรง
เออแชร์
ตรงยา
นี้
หน้าจอมาด
ห้องอะไรอ่ะ
ี
วินตั้นตรงมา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 
ไม่มี ไอ้วินอย่าดันดิวิน
ไม่เอา
ออกไป
ตรงไปแสดงว่าแม่ง
มันมีคนดันกูแล้วกูก็หลุดแมปมานี่
ไอ้วินอย่าดันดิเฮ้ยวิน
กูดันอะไรกูเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยเฮ้ยติดอะไรอ่ะเฮ้ยติด
ขอโทษ
ตรงมาเลยตรงมาเลย
ตามมา ตามมาตามมา
มารับก่อนอยู่ไหน
เฮ้ยผี
เฮ้ย
เรียบร้อย
ยังเดินตามอยู่เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนผีจะมานะ
ไปเลย กูรู้หลังให้
Play with me ว่ะ
เทวิตมี
เออตามมา Play with me Parrot me
ตั้นเสียงกิ่ง
แล้วเหมือนจะอยู่ห้องเด็กเอ้ยเราเจอยางรถแล้ว
เอาไปดิเอาไปใส่
เออเห็นแล้วแล้ว
ล้อแม่งสี่ล้อ
ตามมานะไอ้วินตามอยู่ไหม
ตามอยู่วินตามอยู่
เออเดี๋ยวผีจะมานะ
กูไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวจริง
มาวินตามมา
กูไม่ไหว
กูเล่นจนเยี่ยวเล็ดอะไอ้เหี้ย
ไม่ไหวก็ต้องเฮ้ยผีมาไอ้วินผีมา
เออกูรู้กูวิ่ง
เจอละเจอละเจอละผีอยู่ด้านหน้าถอย
ไม่
เดินถอยหลังมาเดินถอยหลัง
ไหน
อยู่ข้างหลังเองเนี่ยเดินถอยหลังมาเดินถอยหลัง หันหน้ามาหันหน้ามา
ผีไม่มาผีไม่ตามผีไม่ตาม
ทางนี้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 
ผีไม่ตาม
เนี่ยมึงไปไหนแล้ว
ทางนี้
อยู่ไหน
อุ้ยวิน
เฮ้ย
เหมือนผี
เฮ้ย
เหมือนผีจะมานะ
ผีมาอยู่ไหน
ใช่ใช่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้วินผีอยู่หลังเองอ่ะวิน
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ตามเลย
หันหน้ามาไอ้วินหายว่ะ
ไอ้วินแม่งลน
เฮ้ย
วิน
ไม่กูอยู่ไหนมึงมารับที่ป้ายเพ
อ่าเดี๋ยวไปรับไอ้วินอยู่ตรงไหนตอนนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
วิ เพ วิ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยผีอยู่นี่ไอ้วินมารับหน่อยวินผีอยู่นี่วิน
ข้างหลังมึงอยู่ข้างหลังมึง
เออใช่ใช่ใช่ผีอยู่นี่
ผีมาผีมา
ใช่ผีมาถูกต้อง มานี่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 
<laughs>
โอเคโอเค
เข้าไปเข้าไป วินประตูเพื่อน
ออกมาออกมาเดี๋ยวผีไปแล้วเดี๋ยวผีไป เออผีไปแล้วตามมาตามมา
ไอ้ตันโคตรใจ
มันแน่อยู่แล้วน้อง
เออแชร์หน้าจอมาดี
เฮ้ยเฮ้ยประตูปิดเอง
กูเดินตามวินเนี่ย
ตามมา
อ๋อไม่ใช่
ใจเย็นดิเดี๋ยวเราจะออกไปตรงไอ้นี่นะไปเอาล้อรถไปใส่
เออ แม่งรอมัน
แผนที่มันสิ
สี่อันเว้ยแล้วพวกมึงรีบไปไหน
ตั้นมันเข้า ตั้นมาเข้าห้องนี้ก่อนไอวินเลยห้องละ
ตามมานะ
เข้าทำไม
ตรงไปวินตรงไปตรงมาเลยตรงมาเลย
เอ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยวิน
เออตรงไป
วินอยู่นี่วินอยู่ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตรงอะไรไอ้วินหาวินไม่เจอเนี่ย
เฮียนี่ไงล้อรถนี่ไงรถอยู่นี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 ่
อยู่ไหนอยู่ไหน
รถอยู่นี่รถอยู่นี่
เดี๋ยวนี้นะ
เข้าไปเลยเขาไม่มีอะไรไม่มีอะไรกู
โอ้ยกูอยากเล่น
ใส่ยังไง
ใส่ยังอ่ะ เฮ้ย
ใส่ยังไงล่ะ
มาตั้นมันมา
เห็นละเดินเรียบร้อยตั้นโดน
มันมา
ตั้นโดน
ไอวินเก็บแล้ว
กูออกตั้นโดนกูออก
ไม่ต้องออกเล่นต่อไอ้วิน
ตั้นแชร์หน้าจอมาตั้นแชร์หน้าจอมาตั้นฮัลโหล
จะออกทำไม
กูไม่ไหว
ตายหมดแล้ว
ตั้นแชร์หน้าจอมา
เฮ้ย
ตายหมดแล้ว
ไอ้ตั้น
วินอะไม่มี
ตาย
หัวเหรอ
ตายหมดแล้ว
วินเล่นเลยไปเลยผีไม่มีผีไม่มี
มันจะเล็ง
เออวินเล่นเลย
เอาล้อรถดิ
ต่อล้อรถใส่
มันก็เรารถใส่
มาดิเพื่อน
มันอยู่แค่นี้ อยู่แค่
เพื่อนไม่เอาเว้ย
ไม่กล้าเล่นไหมไม่กล้าเล่นไหม เร็วนะ
ใส่ไง เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
จับล้อรถจับล้อรถกดตรงล้อรถอ่ะ
กดออก
ไม่เอาแล้วทุกคนครับผมไม่เล่นแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นตอน live stream เดี๋ยวค่อยมาเล่นตอน
ไม่
live stream พรุ่งนี้
ไอ้วิน
อะไร
เองก็เล่นไปดิเองจะกลัวอะไร
กลัวอะไร
กดออกมา
มันไม่ได้มา
กดออกมาเร็ว
เดี๋ยวคนดูก็หาว่ามึงป๊อตไอ้เหี้ย
เออก็ยอมโดนด่า
โอ้โห
โอ้ยสภาพ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ